สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อปี 2539 ที่ได้มีการจัดตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และด้วยบริบททางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ นโยบายของการยุบรวมโรงเรียนขนาดเล็กมีเพิ่มมากขึ้น นักเรียนมีจำนวนน้อยลงทำให้บทบาทของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีบทบาทมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย ขอนำพาคุณผู้ชมไปพบกับประเด็นของบทบาทการศึกษาผ่านดาวเทียม มีผลกับนักเรียนมากน้อยเพียงใดค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก มองมุมบวกกับดร.สมเด็จ สีแสง กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีประเด็นเกี่ยวกับโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมีเรื่องราวให้เราพูดถึงกันอย่างมากมาย ประเด็นหนึ่งซึ่งน่าจะนำมาใช้แก้ปัญหาได้ ก็คือ การจัดการศึกษาทางไกล ต้องยอมรับว่า โรงเรียนขนาดเล็ก ขาดแคลนทรัพยากร ขาดแคลนครู ครูไม่ครบชั้น ครูไม่ครบวิชาเอก การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสื่อนวัตกรรมต่างๆไม่เพียงพอ และเราจะแก้อย่างไร ก็มีการคิดแก้ไขกันอย่างมากมาย แต่วิธีหนึ่ง ซึ่งสามารถแก้ได้อย่างหลากหลายและพร้อมๆกัน ก็คือการศึกษาด้วยกระบวนการทางไกล มีแนวคิดเกี่ยวกับทางไกล ไว้หลายๆแนวคิด คำว่าทางไกลคืออะไร หมายความว่าผู้สอน คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งทำการสอน บันทึกเทปโทรทัศน์ หรือถ่ายทอดสดไว้ ส่วนผู้รับฟังก็คือลูกค้าซึ่งคือโรงเรียนขนาดเล็กทั้งหลาย หมายความว่าผู้สอนมีชุดเดียว มีสื่อมีนวัตกรรมมีครู แต่ผู้รับฟังผู้เรียน จะกระจายตามโรงเรียนต่างๆด้วยระบบออนไลน์ก็คือถ่ายทอดสดโดยตรง ระบบออฟไลน์ก็หมายความว่า บันทึกเทปโทรทัศน์ แล้วก็เอาไปใช้ในเวลาที่เขาต้องการ นี่คือแนวคิด ในทางปฏิบัติ ท่านรัฐมนตรีหลายๆท่าน ได้พยายามนำแนวคิดนี้มา นำครูดีครูเก่งมา เมื่อครูดีครูเก่งไม่สามารถ อยู่ได้ทุกโรงเรียน จึงจะต้องใช้ครูดีครูเก่ง บันทึกเทปบันทึกโทรทัศน์ แล้วก็ ส่งไปให้โรงเรียนต่างๆให้โรงเรียนต่างๆได้มีโอกาสได้เรียน แนวคิดนี้เหมือนกับโรงเรียนกวดวิชาเด็กในปัจจุบัน จะพบได้ว่า โรงเรียนกวดวิชาของคุณครูต่างๆ ฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาอังกฤษ จะพบว่า คุณครูคนเดียว สอนได้ทั่วประเทศ มีห้องเรียน มีเทปโทรทัศน์ มีแบบฝึกมีเด็กไปนั่งเรียน ใช้แนวคิดเดียวกันนะครับ ท่านรัฐมนตรีหลายๆท่านโดยเฉพาะในท่านปัจจุบัน ก็มีความคิดว่าเราจะแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กโดยใช้การศึกษาทางไกล นำครูดีครูเก่งมาบันทึกเทปโทรทัศน์แล้วจัดส่งเป็นระบบทางไกลไป และมีอีกแนวคิดหนึ่ง ก็คือใช้โรงเรียนไกลกังวล ซึ่งในโรงเรียนไกลกังวลเนี่ย จะเป็นโรงเรียนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เรียกว่าเป็นโรงเรียนแม่ข่าย เป็นโรงเรียนซึ่งมีโรงเรียนลูกข่าย ซึ่งมีครูไม่ครบชั้นมีครูไม่ครบวิชาแต่โรงเรียนไกลกังวลจะมีครูครบชั้นครูครบวิชา มีสื่อนวัตกรรมครบ มีแบบฝึกมีกิจกรรมสำหรับเด็กครบ สามารถสอนที่โรงเรียนไกลกังวล มีเด็กมาเรียน และในขณะเดียวกันสามารถส่งสื่อส่งนวัตกรรม ไปให้เด็กที่อยู่ในชนบท สามารถเรียนไปพร้อมๆกันได้ มีการติดต่อสื่อสารการซักถาม การโทรศัพท์การติดต่อ สามารถทำได้ตลอดเวลา มีข้อสงสัยสามารถซักถามได้ ครูในโรงเรียนที่เป็นลูกข่าย ซึ่งนำเอาแนวคิดนี้มาใช้เนี่ย สามารถที่จะเตรียมตัวเองเขาจะมีคู่มือไปให้ มีคู่มือไปให้ว่าหนึ่งต้องเตรียมห้องอย่างไร เตรียมสื่อเตรียมนวัตกรรมอะไรไว้บ้าง และนำเข้าสู่บทเรียนอย่างไร ดังนั้น แนวคิดการศึกษาทางไกล และแนวคิดการศึกษาด้วย ดาวเทียมไทยคม จากโรงเรียนไกลกังวล จึงเป็นแนวคิดซึ่งสามารถช่วยปัญหาแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็กได้ แต่ต้องเข้าใจให้สำคัญว่า ไม่ใช่ให้ดาวเทียม ให้ไกลกังวลสอนแทนเรา แต่ต้องเป็นการจัดการเรียนการสอนร่วมกันหมายความว่า โรงเรียนลูกข่ายคือโรงเรียนขนาดเล็กทั้งหมด ต้องเตรียมสถานที่เตรียมวัสดุอุปกรณ์เตรียมกิจกรรมไว้ให้พร้อม นำเข้าสู่บทเรียนให้เด็ก เขาพร้อมว่าต่อไปเนี้ยเราจะเรียนเรื่องนี้ และจะเรียนไปพร้อมๆกับเพื่อนๆ โดยผ่านสถานีโทรทัศน์ จากไทยคม และเมื่อเรียนเสร็จเราก็จะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง เด็กก็จะให้ความสนใจในการศึกษาเล่าเรียน นั่นคือไม่ได้ปล่อยให้เขาสอนแต่จัดการเรียนการสอนร่วมกัน ตอนนี้ลองไปชม การที่เราไปศึกษาดูงาน การจัดการศึกษา ของโรงเรียนไกลกังวล ด้วยระบบทางไกลผ่านดาวเทียมขอเชิญชมครับ
สำหรับหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยค่ะมันแตกต่างจากโรงเรียนทั่วไปยังไงบ้าง
หลักสูตรเนี่ยจะไม่แตกต่างกับโรงเรียนทั่วๆไปนะครับเรายังใช้หลักสูตรของสพทและใช้หลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการเหมือนกันทุกประการครับแต่ว่าบังเอิญการจัดระบบการเรียนการสอนของเราเนี่ย อาจจะไม่เหมือนที่อื่นเนื่องจากว่า เราใช้ห้องจัดการเรียนการสอนทางไกล ที่นี่เรา อาจจะจัดการเรียนการสอนทางไกลโดยแพร่ภาพเนี่ยออกอากาศไปยังโรงเรียนปลายทางในทุกวิชาและทุกระดับชั้นซึ่งมีทั้งหมด15ช่อง แล้วก็ตลอด24ชั่วโมงหมายความว่าในชั่วโมงปกติเนี่ย เราจะจัดการเรียนการสอนตามตารางสอนหลังนั้นนะก็จะมีการทบทวนเด็กก็สามารถไปเปิดดูโทรทัศน์ที่บ้านเพื่อเป็นการทบทวนได้ด้วยอีกทางหนึ่งทีนี้เวลาจัดการเรียนการสอนเนี่ย ครูจะได้มีการสัมผัสกับเด็กหรือเรียกว่าปฏิเสธกับเด็กในห้องโดยตรง ใน1ห้องส่วนห้องอื่นๆสมมติว่ามีสัก5ห้องอย่างนี้นะครับห้องแรกเนี่ยก็จะเป็นการสอนโดยใช้ครูจริงๆที่ออกอากาศ อีก4ห้องเนี่ย จะใช้ครูที่เข้าไปกำกับควบคุม ช่วยดูแล อาจจะไม่ใช่ครูที่เป็นเมเจอร์นั้นๆหรือวิชาเอกนั้นๆแต่จะใช้ครูอื่นๆเข้าไปช่วยกำกับเพื่อให้เด็ก สนใจดูโทรทัศน์ดูข้อมูลจากที่ ครูต้นทางสอนห้องอย่างนี้เราเรียกว่าโรงเรียนปลายทางครับ
แล้วส่วนของการช่วยเหลือของเราล่ะคะที่สำหรับถ่ายทอดไปยังโรงเรียนขนาดเล็ก กว่าหมื่นโรงทั่วประเทศนี้เรามีการประสานงาน
ปกติเนี่ยเราจะทำอย่างนี้ครับ โรงเรียนปลายทางเนี่ยจะได้รับเครื่องมือต่างๆที่มูลนิธิ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยมอบให้ทั้งโทรทัศน์ทั้งเครื่องรับต่างๆมอบให้ทั้งหมดทั้งจานดาวเทียม มอบให้ทั้งหมด แล้วก็จะส่งคู่มือการจัดการเรียนการสอนเนี่ยไปให้ล่วงหน้าประมาณ 1-2 สัปดาห์เพื่อให้เป็นการเตรียม โรงเรียนปลายทางได้มีโอกาสเตรียมตัว ขณะนี้อยู่ระหว่างกำลังจะทำคู่มือการจัดการเรียนการสอนทางไกล ให้เสร็จโดยเร็วและเพื่อจะได้ส่งไปปลายทางก่อนเปิดภาค 3 สัปดาห์ครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่โรงเรียนแล้วอะคะ
ที่รับอยู่ข้างใน34 โรงเรียนปลายทาง แต่จริงๆรับได้ทั่วโลกนะครับ รับได้ทั่วโลกทุกบ้านทุกโรงเรียนที่มีเครื่องมืออย่างนี้รับได้ทั้งหมด นะครับ
เราเน้นต้องเน้นเป็นโรงเรียนขนาดเล็กไหมคะหรือว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนที่ห่างไกลทุรกันดารซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นประมาณพระราชประสงค์ที่พยายามจะหาครูไปช่วยในดินแดนที่ห่างไกล ทีนี้เมื่อไม่มีครูไปหรือไม่มีโรงเรียนเกิดขึ้น ท่านก็พยายามเอาเครื่องมือเหล่านี้เข้าไปใช้ในดินแดนเหล่านั้นเพื่อให้การศึกษาไปถึงปลายทางครับ
ท่านขวัญแก้วเนี่ยนะครับ ได้กรุณา บอกให้พวกผมมาดูตัวอย่างที่โรงเรียนวังไกลกังวลมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสมาวันนี้นะครับเพราะท่านก็บอกถึง ระบบต่างๆที่ทำที่นี่ซึ่งทำให้สามารถจะเผื่อแผ่ การสอนของครูที่มีความเชี่ยวชาญ ไปยังนักเรียนในโรงเรียนอื่นๆเนี่ยนะครับทั่วประเทศด้วยเราก็ได้มาดูนะแล้วสิ่งที่ได้เห็นก็ถือว่าเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ น่าชื่นชมนะครับ ทั้งในส่วนของ ระเบียบวินัยเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ มีการใช้ครูดีๆนะครับที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขามาสอน แล้วก็ให้เด็กทุกคนเนี่ยได้เรียนจากครูคนเดียวกัน นะโดยผ่านระบบการ ทางโทรทัศน์ นะแล้วก็มีการเวียนครูไปยังห้องต่างๆในโรงเรียนวังไกลกังวล นอกจากนั้นก็ได้เห็นระบบในการส่งสัญญาณไปตามพื้นที่ต่างๆโรงเรียนซึ่งอาจจะมีปัญหาไม่มีครูที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยนะครับก็จะได้ใช้ประโยชน์จากการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
อุปกรณ์ที่แจกไป10,000กว่าโรงเรียนเนี่ยทราบว่ามีจำนวนไม่น้อยที่อุปกรณ์ได้เสียหายหรือว่าชำรุดแล้วก็ไม่โรงเรียนก็ไม่ได้ใช้งานต่อตรงนี้เราจะเข้าไปดูแลยังไง
ครับ คือตรงนี้เคยบอกแล้วครับว่าให้ทางอาชีวะ นะซึ่งมีความชำนาญในการซ่อมพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเข้าไปดูได้ด้วย นะตรงไหนที่เหลือบากกว่าแรงจริงๆนะถ้ายังต้องใช้อยู่ก็ต้อง จัดซ่อมโดยช่างที่เขามีความชำนาญนะครับโดยบริษัท นะหรือว่าถ้าเกิดมันเก่าจริงๆ แต่ต้องการใช้ประโยชน์นะครับจะขอซื้อใหม่ก็ต้องขอตั้งงบประมาณเข้ามา
ทางปลายทางถ้าหากว่ามีปัญหาในเรื่องของการรับสัญญาณในตัวเครื่องรับเนี่ยทางอาชีวศึกษาเราจะส่งนักศึกษาของเราที่เรียนทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้าไปช่วยดูแล ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ประสานกับทางโรงเรียนของสพฐโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ว่ามีความจำเป็นที่จะให้ไปที่พื้นที่ไหนเราก็จะลงไปปกติเราก็ทำอยู่ทุกปีอยู่แล้วไม่มีปัญหาและเด็กของเราก็ได้ประโยชน์ที่ได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วย
ครับ คงจะได้เห็นไปพร้อมๆกันว่า แนวคิดเรื่องการศึกษาทางไกล เพื่อแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก อนาคตเราคงต้องลืมห้องเรียนปกติ ซึ่งต้องมีครูแล้วสอนเท่านั้น จำไว้ครับว่าการศึกษาตามแนวคิดใหม่ เรียนกับสื่อ เรียนกับแหล่งเรียนรู้เท่านั้นครับ วันนี้มีคำถามว่า เป็นรองผอ.เขต มา1 ปี แล้วก็ไปเป็นผอ.โรงเรียน อีกหลายปี ถ้าจะสอบผอ.เขต ซึ่งเขาคงมีการสอบเร็วๆนี้เพราะศาลกำลังจะตัดสินในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ ในคดีที่ฟ้องร้องกันไว้เนี่ย จะเลือกสอบประเภทใดดี คำตอบ คำว่าประสบการณ์ คนที่จะสอบผอ.เขต ประสบการณ์ก็คือประสบการณ์การเป็นรองผอ.เขต ไม่ใช่ประสบการณ์การเป็นผอ.โรงเรียน แต่ถ้าคนที่จะมาสอบรองผอ.เขต ใช้ประสบการณ์ผอ.โรงเรียนได้ คนที่จะสอบผอ.โรงเรียนใช้ประสบการณ์รองผอ.โรงเรียนได้ ดังนั้น ถ้าท่านเป็นรองผอ.เขตมาเพียงปีเดียว แล้วก็ท่านเป็นผอ.โรงเรียนอีกหลายปี ถ้าท่านจะสอบผอ.เขต ต้องสอบประเภททั่วไป จึงจะเอื้อ ต่อผลการสอบของท่าน ครับ วันนี้คงจะได้รับประโยชน์แนวคิด การศึกษาทางไกล การได้เห็นระบบของ ดาวเทียมไทยคมว่าจะเข้ามามีบทบาทในการจัดการศึกษา และก็ทราบแนวคิดเกี่ยวกับ การจะตัดสินใจว่าถ้าเราจะใช้ประสบการณ์เพื่อเข้าสอบ หรือจะสอบประเภททั่วไปเราจะอย่างไรดี หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม มีปัญหามีคำถาม มีข้อเสนอแนะ ส่งมายังรายการของเราได้ครับ รายการของเราเป็นรายการเพื่อครู วันนี้มองมุมบวกกับดร.สมเด็จศรีแสง เดินทางมาถึงเวลาอันสมควร สวัสดีครับ